ในชีวิตประจำวันของเรา มีสิ่งของมากมายที่เราใช้โดยไม่คาดคิดว่ามันอาจแฝงสารอันตรายที่เป็นภัยต่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นถ้วย ชาม กระทะ หม้อ หรือแม้แต่สีทาบ้านและเครื่องสำอาง เครื่องใช้เหล่านี้มีโอกาสเป็นแหล่งสะสมของโลหะหนักอย่างตะกั่ว ปรอท แคดเมียม และสารหนู ซึ่งสารเหล่านี้เมื่อสะสมในร่างกายเกินระดับที่ปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตกค้างในร่างกายเป็นเวลานาน และสะสมในอวัยวะที่สำคัญ เช่น สมอง ไต และตับ ซึ่งจะไปขัดขวางกระบวนการทำงานต่างๆ ของระบบเหล่านี้ได้ นอกจากนี้ยังพบว่าโลหะหนักสามารถเปลี่ยนแปลงระดับสารเคมีในร่างกายได้ ทำให้เกิดความผิดปกติทั้งทางร่างกายและจิตใจ งานวิจัยทางการแพทย์ได้มีการระบุไว้ว่า โลหะหนักเหล่านี้มีความเป็นพิษสูง และมีผลกระทบในระดับเซลล์ งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์บางฉบับก็พบว่า การสะสมของโลหะหนักจะทำให้เซลล์เสียหายโดยตรง สร้างอนุมูลอิสระที่ทำให้เซลล์เสื่อมสภาพเร็วขึ้น นอกจากนี้ยังพบว่าโลหะหนักจะมีผลต่อ DNA ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุของการกลายพันธุ์และเป็นจุดเริ่มต้นของโรคมะเร็ง การตระหนักถึงอันตรายของโลหะหนัก และการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย จะช่วยลดความเสี่ยงในการสะสมสารพิษในร่างกายได้